สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะหว่านนะฮะเอาปุ๋ยเนี่ย หว่านต้นทุเรียนเล็กนะครับ โอ้โห นะมีกลิ่นฉุน กลิ่นฉุนมากเลยแต่ก็โอเคเนาะแต่เป็นปุ๋ยที่คุณโรจน์นะฮะผสมไว้นะครับเดี๋ยวผมจะหว่านนะครับต้นทุเรียนเล็ก เนี่ย ก็ประมาณสัก แค่นี้ครับ อันนี้ก็คือกบชายน้ำที่ประกบ นั่นไว้ครับ ก็ ยกไปนี่เลย กระสอบ25 โลนะ วันนี้ ไม่เยอะทุเรียนไม่เยอะก็เลย เอาแบบ เรียกว่า อันนี้บานลงในนี้เลยครับ โอ้อันนี้หลุด ก็ เนี่ยฮะใบอ่อนขึ้นอย่างเงี้ย นะครับ โอ้โห นี่ครับ วันนี้ยกมาทั้งลูกเลย เพื่อนๆครับ ก็ประมาณนี้ ในแปลงนี้ก็จะมีพวกใบไผ่ พวกใบไม้นะครับ เราก็เอามาคลุม <laughs> ตรงนี้ก็มี ปลูกไอ้ต้นคุณนายแหวนเพชรเนาะ
คุณนายตื่นสาย
เนี่ยประมาณนี้เพื่อนๆก็ประมาณ2
ให้กี่กรัมคะ
กรัม 2 กรัมก็พอ นี่ครับ โอ้โห กลิ่นใช้ได้เลย เอาเพื่อนเรามาดูใหม่นะฮะมาดูเนื้อปุ๋ยใหม่ นะฮะ นี่ครับ โอ้ดีมากเลยนะครับทุเรียนเล็กใช้นะก็เดือนละครั้งครับ หว่านเดือนละครั้ง โอ้ยตอนนี้ ต้นนี้นะฮะ ใบอ่อนเขากำลังใบ ออกมาดีดีมากๆเลยนะ ทำทุเรียนไม่เยอะฮะของพี่กบเอง ต้นนี้โอ้โหโตไวมากเลย ทุเรียนลงไว้ประมาณสัก3 เดือนกว่าเกือบ4 เดือนแล้วนะ โอ้กระสอบ25 โลเนี่ย ได้หลายต้นนะครับ
มีต้นข้าวแล้วนะคะ
โอ้มีต้น
มีมะละกอด้วย
มะละกอด้วย โอ้โหเนี่ย ใบอ่อนขึ้นมาดีมากเลยต้นนี้ พ่นอาหารพืชไปเมื่อเช้าเอง โอ้โห มาดูต้นนี้สิ กำลังแตกใบเลย แตกใบงามมากเลย ต้นสุดท้ายต้นที่10ดูแลเขาหน่อย ให้เขากินหน่อย โอ้โหเนี่ยใบอ่อน
อืม
เนี่ยฮะ โอ้โห เนี่ยทุเรียนกบชายน้ำนะ ก็นี่ฮะประมาณนี้เพื่อนๆครับ มีอยู่10ต้น แล้วก็ฝั่งด้านนู้นว่าจะลงก็ยังไม่ลงนะเพราะว่า ดินลูกรังยังไม่พร้อม ก็เลยเดี๋ยวรอให้มัน แห้งนิดหนึ่งเพราะว่าเวลาดิน คนเข้าไปเนี่ยมันจะทรุดเพราะว่าเป็นดินถม <laughs> ตรงนั้นนะที่ท้องนาเก่าเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นที่ท้องนาเก่านะครับแล้วก็ถมนะพอถมปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็เอาลูกรังมาลง เนี่ยลูกรังมาลงแบบนี้ นี่อะไร โอ้โหไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย ยังไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงเลยนะฮะนี่แมลงหรือหนอนเนี่ยมากินใบแล้ว แต่ว่าตั้งแต่ปลูกมาไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงเลยนะครับพ่นแต่อาหารพืช7 วันถึง10 วันอาหารพืชจุลธาตุนะครับ ก็แค่นี้เองแล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบเอ๊ะเขาเรียกอะไรนะให้ปุ๋ยทางดิน ก็โดลไม้ หว่านไปแล้วนะรอบแปลง ส่วนยิบซ้ำนี่ก็ ใช้ไปครั้งหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้ก็ ไม่ต้องใช้ยิบซ้ำแล้วเพราะว่าในปุ๋ยที่คุณโรจน์ผสมเนี่ย มีอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ต้องเอายิบซ้ำมาใช้ เนาะเพื่อนครับเนี่ยดูนะครับก็เนี่ยมาดูต้นนี้ นะครับนี่ฮะ ใบเขากำลังมา ต้นที่เราเอามาปลูกต้นเล็กนิดเดียวเองนะฮะจริงๆต้นเล็กมากแล้วก็ใบนิดเดียวเองนะตอนนี้เขาก็ นะ โอเคเลยนะเดี๋ยวพอหว่านปุ๋ยเราก็เปิดน้ำลดสักนิดหนึ่ง10 ต้นเนาะยังไงก็ต้องทำให้ดี เนี่ยทุเรียน คือ ไม่ได้ปลูกเยอะจะปลูกฝั่งนู้นอีกนะฝั่งนู้นนะฮะประมาณอีกสักได้สัก น่าจะ20ต้นได้ไหมผมไม่แน่ใจเพราะว่าพี่กบจะเอาฝรั่งแซมด้วยนะครับ อย่างต้นนี้ก็แตกใบอ่อนใบอ่อนแตกดีมากเลยเพื่อนๆครับ นี่ฮะ นี่ฮะลงประมาณสักไม่ถึง4 เดือนมั้งเนี่ยนะครับพี่กบจำไม่ได้ละ นะเนี่ยใบออกมาดีมากๆเลยแล้วก็ตรงนี้นะเพื่อนๆครับ นี่ พี่กบก็เอาพวกใบไม้นะมาคลุมดินไว้ ใบไม้แล้วก็เนี่ยเวลาเราหว่านนะครับหว่านปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยก็ค้างอยู่ในบนใบไม้แบบนี้ครับเดี๋ยวเรารดน้ำมันก็ค่อยๆค่อยๆลงดินไป ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ พี่กบก็ คือในส่วนตัวนะก็เรียนรู้จากคุณโรจน์เรียนรู้จาก ประสบการณ์ที่เราสัมผัสดูนะ แนวทางต่างๆ <laughs> มั่นใจว่าวิธีการแบบง่ายๆเนี่ยคนมือใหม่นะฮะคนที่ไม่มีประสบการณ์หรืออะไรต่างๆนะถ้าเอาใจใส่หลักการนะดินคือพระเอกเนาะเฮียโรจน์บอกว่าดินคือพระเอก อินทรีย์วัตถุคือนางเอกนะครับทางดินคือพระเอกนะทางใบคือพระรองเนาะโอเคก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขอ ยุติแค่นี้ก่อนเนี่ยประกอบจะไปเปิดน้ำก่อน เดี๋ยว เปิดน้ำก่อน